กับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ เท่านั้น ร้าน Mr. DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่ Mr. DIY มากกว่า 700 สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ที่ Mr. DIY สาขาที่ 755 สาขาตลาดโพธิ์ทอง ชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำขนาด 2,000 มิลลิลิตร จาก Mr. DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่